ยอดขายของแต่ละสาขาจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทถึง 2 ล้านบาทค่ะเฟิร์นไม่ได้เก่งนะ แต่เฟิร์นอดทน พยายาม พัฒนาตัวเองตลอด มีหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนพูดกับเฟิร์นเสมอว่า TOROFRIES เก่งจังเลย มาจนถึงวันนี้ได้ โดยที่เริ่มต้นจากศูนย์เฟิร์นไม่ได้เก่งนะ แต่เฟิร์นอดทน พยายาม พัฒนาตัวเองตลอด ในปัจจุบัน TOROFRIES เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ถูกจัดให้เป็นธุรกิจที่น่าลงทุน และเติบโตที่ดีแห่งปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนมาถึงปี 2566 อีกทั้งยังเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ดี ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงพาณิชย์ปี 2563 ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ตอบโจทย์นักลงทุนรุ่นใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ด้วยเอกลักษณ์รสชาติที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร อัตราการซื้อทานซ้ำสูง คืนทุนไว รับประกันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ทุกธุรกิจทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ทีมเรานั้นมีหน้าที่ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดค่ะ เมนูมีความแตกต่าง อัตราการซื้อซ้ำสูง ทีม R&D วิจัย รสชาติออกมาใหม่ๆ ทุก season ทีมการตลาดที่มากประสบการณ์ ทีม survey ดูพื้นที่ให้ก่อนเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นถึงลูกค้า training เพื่อให้ได้การบริการที่มาตรฐาน POS ที่ใช้งานง่าย ทีม audit คงคุณภาพสินค้าและการบริการ การตกแต่งภายในคุมงบได้ ดูแลเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้น ระหว่างการตกแต่งหรือตกแต่งเสร็จแล้ว ระบบการปฏิบัติงาน คงสินค้าที่มีคุณภาพและการบริการเหมือนตอน training มาค่ะ ในช่วงเปิดร้านแรก ๆ เราจะมีทำโปรโมชั่น มีทีมลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ยอดขายของแต่ละสาขาจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทถึง 2 ล้านบาทค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดและทำเลของแต่ละสาขาเลยค่ะ